ายห้าสิบสามว่าเมื่อนในนี่เป็ี่นวันธรรมดาเพ็นทอเป็นวันเนาเปลี่ยนวันห่างเป็นวันแหนเมือนปลูกนี่เป็นวันพิชิ้าเป็นวันพยาวันสังขาร่ามันรองกว่าเชิงกว่ามันว่าสังขารรองมันเป็นสังขาร่าเขาเนี่ยอายุอาชาเขามันเชิงกว่าติ๊กๆจำมาวันตายกูโกกูคนมันก็วันอะไรอายุกะหือะไรกะหืมันอะไรมาอายุเชิงกว่าเนี่ยปฏิว่าิถามเลยเชิงกว่ากะหื เจกว่าก็คือเชิงกว่าก็หือหนึ่งมันอย่างแม่ไรมากก็หือนี่ก็แม่หนุ่เพราะว่าทุ่งจำคนทั้งหลายมันมันไรมากอืมเชิงกว่าหายกว่าที่ที่เอ้าสังขาระานต่ที่ขึ้นมาเหมือนเก่ามันเป็นอนะเออจ้านคนเทากว่าเทากับที่ติร่วนนี่ก็ติเป็นร้วนแต่เสียก็มัเจะขึ้นเป็นคนเหยื่อมากนเหยื่อยาวถามว่าเหยื่อยาวก็ยาวไปใจเตอขึ้นเกะเทามาแทงเออเกะเทาย่วซ้ำจำตายมา เออเพราะว่าเท่ามาก็หลูไหวหน้ากะจชูตั้งายก็ย่ะเช่นนั้นอายูเขาเมื่อมันมีตูมีเจอในเมื่อมันมีกามีขันดูเหตุการณ์ดีการถอดกันเมยียเขาเกิดมาเป็นไก่ยีคนคนยีจัดเกิดมาพบมายาศาสนาคำพราป็นเจ้าในอิทธิพลมันสมจัดสมปานตูมีเจอยุ่งย้ำนับถือกติ ยตนาเกี่ยมเหวนสามปะทลาเมหวนทลาเมหวสังสามแหวนพ่อเมษสะสมาเฮาอุเมษสะสมาเฮาก็เป็นเจ้าพราศูนย์หนึ่งดูเหตุการณ์ดีการทอดกันแหวนติ๊กๆดูแหวนที่ติ๊กๆเออว่าใครเป็นเจ้าแหวนนะเขาหลูเป็นก้นแหวนแหวนหินข้าวยาวมันไอขิงอาขาข้าวยาวมันเนี้ยดูเหตุการณ์ตาน่านำนำการสินสีล่ะ เก like ี่ยงคำสินหาสินแปดสินสิบยิบมันปันเกลนังผามันดูภาวนาจี้ีชนหลอมตัวยากตัวเหนอหยบนำคันทาอาญตนาถาอันมันเป็นมันลูกขวันมันหอตะลามันสอนบปเทาุวันเ่าช่ำหันห่าช่ำตัวเหมือนเจ้างบนวาน่ะปลาอยู่ในน้ำหันน้ำตึกเดือนกินดินหู้จักดินก้นอยู่กับตุกขามูจักตุกขะปั่นตุกขะาวันุวันเป็นวี่นี่ เออเป็นอันนี้จะอันมันเืมเป็นตุกข้าเป็นอันนาตาที่ปรนนามาทำมามันเปลี่ยนมันพอกเลพอกเปลี่ยนอยูุ่ตเส่มันแหลกไลยอุตเส่อยบก้มมันเืิมหนามก้มมันเืิมมันปึงมันอิงกันฉลาบห้องว่าเป็นก้นเอาปิ้งยับสมุติต่างว่าเป็นก้นนั่นแ่ะเป็นก้นั่น